เมื่อเราเกิดมันก็ต้องมีการเจ็บอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเล็กผู้เฒ่าผู้แก่ล้วนแต่ต่างเกิดมาเจ็บด้วยกันทั้งนั้น เจ็บกายทุกข์จากทางกายมันเป็นปรมัตถธรรมคือสภาพของธรรมตามความเป็นจริงเป็นสภาพธรรมที่เป็นไปตามเหตุปัจจัย แต่เมื่อทุกข์จากทางกายมันเด่นชัดตรงนี้แหละคือสิ่งที่จะชี้วัดว่าใครเหนือกว่าใคร ผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติใจย่อมปล่อยจิตปล่อยใจให้มันไหลไปกับความเจ็บนั้นๆเจ็บกายก็เอาใจไปยึดเพราะยังพากันรักกันหลงในตัวกูของกูตรงนี้แหละคนส่วนใหญ่พอเจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ซ้ำออยโอดโอยเพราะว่าหลงเอาใจไปยึดเอาจิตไปเสพเวทนา ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขานั้นไม่รู้การทำงานระหว่างกายกับจิตกาย